All New Isuzu.
ปัญหาผักตบชวาถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่หลายพื้นที่ต้องประสบพบเจอตามลำน้ำลำคลองต่างๆเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบก็เก็บกันจนเหน็ดเก็บกันจนเหนื่อยเก็บเท่าไหร่ก็เก็บไม่หมดบางพื้นที่มันหนาแน่นถึงขั้นจะสามารถลงไปเตะฟุตบอลกันได้เลย <laughs> อะไรกันครับเนี่ยอย่างเช่นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผักตบชวามากๆเลยนะครับด้วยเหตุที่เป็นจังหวัดที่มีแม่น้ำไหลมารวมกันถึงสี่สายคือแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำน้อยแม่น้ำป่าสักและแม่น้ำลพบุรีไม่นับลำคลองยิบย่อยอีกกว่า หนึ่งพันสองร้อย สายโอ้โหจึงทำให้การปราบผักตบชวาที่นี่ยากลำบากเหลือเกิน
คุณร้องมาเราช่วยได้ Helpme ปี๊ด เมื่อพบปัญหาเราจึงเดินทางมาหาคำตอบที่อบจพระนครศรีอยุธยากันเลยครับ
ทางด้านของผู้อำนวยการกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่มีภารกิจในการจัดเก็บผักตบชวาก็เล่าให้ฟังนะครับว่าที่ผ่านมาทางอบจ.ได้จัดส่งเจ้าหน้าที่และก็เครื่องจักรเข้าไปจัดเก็บให้อยู่ตลอดนะครับพร้อมกับเสนอแนวทางให้มีการบูรณาการกับทุกภาคส่วนเชื่อว่าถ้าทุกฝ่ายร่วมมือกันอย่างน้อยถึงจะไม่สามารถจะเก็บผักตบชวาให้หมดลงไปได้แต่ก็จะพอช่วยบรรเทาปัญหานี้ให้เบาบางลงได้นะครับ
คืออบจเราเองเนี่ยบอกตรงเลยว่าเรากำจัดผักตบชวามาเนี่ยผมว่าประมาณไม่ต่ำกว่ายี่สิบปี อาจจะเป็นหน่วยงานหน่วยงานเดียวที่โดดเดี่ยวอยู่แล้วก็ทำมาตลอดเลยทุกปีเพราะมา ชลประทานก็ไม่กำจัดเมื่อก่อนนี้ก็จะรอทีนึงก็เขาจะมาเป็นรอบนะครับเครื่องจักรเขาจะมาเป็นรอบอาจจะสามปีสองปีแต่ถ้าเดือดร้อนปุ๊บเนี่ยต้องมาแจ้งอบจก่อน อ่าอบจก่อนคือจะคลองธรรมชาติหรือคลองชลประทาน ที่ราษฎรต้องการใช้น้ำในการทำนาเนี่ย เขาต้องมาแจ้งเราก่อนเราก็ต้องไปขุดไปลอกให้เขาให้น้ำมันไปได้นะก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างนี้ไป แต่ว่ามันก็ไม่สิ้นสุดเพราะว่าแหล่งต้นตอและแหล่งที่มันเพาะอยู่เนี่ยมันกำจัดไม่หมดไงเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้สกรีนไม่ได้เอ็กซเรย์กันแล้วว่าในตำบลนึงเนี่ยมันมีกี่คลองมีจำนวนเท่าไหร่แล้วจะกำจัดยังไงแต่ใจเราเราอยากจะทำให้สิ้นซากอยากจะทำให้หมดเลยจริงๆนะครับเพราะว่า เออมันเป็นปัญหาที่เรา ทำแล้วมันไม่จบ ไม่จบไม่สิ้นแต่ถามว่าทำมันจบได้ไหมจบได้นะแต่ก็ต้องมีเครื่องจักรมีงบประมาณ อย่างเพียงพอมีการบูรณาการมีการติดตามกันอย่างชัดเจนนะก็โอเคนะครับแต่ที่ส่วนใหญ่เนี่ยเราบูรณาการกัน ในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วก็หายไปไม่มีการติดต่อไม่มีการติดตามนะครับมันก็เลยไม่เกิดผล
ความร่วมแรงร่วมใจจากทุกฝ่ายก็จะสามารถแก้ไขปัญหาผักตบได้อย่างยั่งยืนครับ คุณร้องมาเราช่วยได้ Helpme